ดูดูเด็กน้อยลังซ่า ไปลูกไปเฮีย ไป เร็วเร็วเร็วไปลงไป ไปลงไป นี่มอมแมมมากเลยดู มา มา เดินทางกันไปทำงานนะครับ โอ้ค่อยๆลงลูก พ่อจะลื่นเหมือนกันนี่ บางทีก็เดินช้าบางทีก็เดินไว เดินค่อยๆเดินก็ได้มันเดินรีบเดินก็เดี๋ยวล้มอีก ไหนอ่ะมา ทางนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ วันนี้เราก็ ไปทาง ตรงนะครับ ไปอย่า อย่าร้องเดี๋ยวแม่ร้องอีกอยากลงมาแม่ ตรงนั้นเป็นทางถ่วมส้วมมานี่มาพี่พี่พี่ เด็กน้อยซนฮะ เดินดีๆไม่ค่อยชอบเลย ดู ดูดูฮะ หงาจะหักนั่นน่ะโอ้พิง เดี๋ยวนี้ เอาอีกละเอาอีกละ ค่อยๆเดินเฮ้ย นี่ติดกันมากเลย ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นแต่เช้าเลยลูกชายเรา อันนี้จะเป็นแม่แม่แม่โหนานะครับผม เป็นแม่รับอีกเชือกหนึ่ง ไม่ใช่แม่ น้อยๆนะไม่ใช่นะครับ จะเล่นกันมากเลย ถอยถอย โอ้เพียงเฮีย มาเพียงมาเร็วเพียง เอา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  <laughs> ปล่อยมันอยู่ข้างในฮะ อ่ะไอ้ลิงปล่อยมันอยู่ข้างในฮะ เอ๊ะ <laughs> เล่นตื่นเต้น เอ้ยเด็กๆมันตื่นเต้นนะครับแม่ๆก็อย่างนี้แหละถ้าปล่อยเกินเนี่ยเนี่ยเล่นเกินเนี่ยเราก็ จะสนเกินบางทีก็ จะไม่ให้จับเลยนะครับถ้าได้เล่นเกินไปนะภูพิงเรานะครับ นี่ถ้าแม่น้อยๆมาอีกเชือกหนึ่งโอ้โห ที่ปางเรานี่แบบ ไม่เป็นการงานแน่นอนนะครับจะวิ่งกันเล่นทุกวันนะครับนี้ ดู นี่ กำลังลงมานะครับแม่แม่ช้างทยอยกันลงมา โอเคเราต้องจับแล้วก็ไป อาบน้ำกันนะครับผม อ่า พอเล่นแล้วนะครับโอเคนะครับผม เพียงเพียงมาเพียงมา จะไม่ให้จับแล้วนี่ เอ้า วนอยู่นั่นแหละ <laughs> โอเคพอพอแล้วพอแล้วเพียงมาวิ่งมาเพียงมาไปอาบน้ำกันลูกมาเพียงมา เพียงมาเพียงมาถอย เอ้าเพียงมาเพียงเพียงถอยเพียงมาถอย เอ้า <laughs> วิ่งเด็กน้อยวิ่ง <laughs> เอา โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ล่อกล้วยไปล่อก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่ให้จับดูเวลาวิ่งจะไม่ให้จับดู ตื่นเต้นนะครับ จะห่วงเล่นอยู่ โอเคนะครับ <laughs> เสียง โอเคครับผม อย่าร้องลูกอย่าร้องอย่าร้องเออ